จังหวัดลพบุรีบูรณาการทุกภาคส่วนลงพื้นที่ตรวจสอบผลิตภัณฑ์สินค้าและอาหารสดภายในงานเทศกาลกระท้อนหวานและของดีเมืองลพบุรีครั้งที่ สามสิบเอ็ด สร้างความมั่นใจในอาหารและความเป็นธรรมทางการค้าเพื่อภาพลักษณ์ของจังหวัด วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกา ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีนายรัฐพลธุระพันธ์นายอำเภอเมืองลพบุรี นางสาวกษมาสุดวิชัยพาณิชย์จังหวัดนางสวามินีอิสระทัพประชาสัมพันธ์จังหวัดนางจุไรรัตน์สานนท์สาธารณสุขอำเภอเมืองลพบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรสำนักงานสาขาช่างตวงวัดเขต ศูนย์ถึงสี่ สระบุรี ตำรวจท่องเที่ยวลพบุรีและเกษตรจังหวัดลพบุรีลงพื้นที่ตรวจสอบและตรวจสอบคุณภาพของอาหารสดที่จำหน่ายภายในงานเทศกาลกระท้อนหวานและของดีเมืองลพบุรีครั้งที่ สามสิบเอ็ด เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้มาเที่ยวงานที่ซื้อสินค้าไปบริโภคภายในความสะอาดและปลอดภัย ทั้งนี้สำนักงานพาณิชย์ลพบุรียังได้ลงพื้นที่ตรวจสอบการขออนุญาตใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ จี ไอ การปิดป้ายแสดงราคาสินค้าและการวัดเครื่องชั่งภายในงานเทศกาลกระท้อนหวานและของดีเมืองลพบุรีครั้งที่ สามสิบเอ็ด เพื่อสร้างความเป็นธรรมทางการค้าให้กับผู้บริโภคและสร้างภาพลักษณ์ของจังหวัด ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าให้ความร่วมมือในการปิดป้ายแสดงราคาทุกร้าน ซึ่งหลังจากการตรวจสอบเครื่องชั่งที่ผ่านการทดสอบน้ำหนักเที่ยงตรงได้มาตรฐานเจ้าหน้าที่จะทำการติดสติกเกอร์สีน้ำเงินตราครุฑสีแดงปีพศ ศูนย์จุดสองห้าหกเจ็ด ไว้ที่หน้าปัดเครื่องชั่งทุกเครื่อง นอกจากนี้ยังได้แจกเอกสารรณรงค์ไม่ซื้อไม่ใช้ไม่ขายสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ให้กับร้านค้าภายในงานอีกด้วยกรณีมีผู้ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามประกาศ มีความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง คือต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ในการนี้ขอความร่วมมือพ่อค้าแม่ค้าภายในงานปิดป้ายแสดงราคาสินค้าและบริการอย่างต่อเนื่องและไม่มีการจำหน่ายสินค้าสูงเกินควร เพื่อสร้างความเป็นธรรมทางการค้าและภาพลักษณ์ให้กับจังหวัดลพบุรีต่อไป สำหรับประชาชนหากพบว่ามีการฝ่าฝืนไม่ปิดป้ายราคาสินค้าและค่าบริการ หรือมีความผิดปกติของเครื่องชั่ง ให้แจ้งได้ที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดลพบุรี โทรศัพท์ ศูนย์ สาม สี่ สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ สาม หก สี่ สอง สี่ แปด ห้า หก หรือสายด่วน หนึ่ง ห้า หก เก้า และพบเห็นการแปรรูปอาหารหรือขายอาหารที่ไม่ถูกลักษณะเห็นว่าไม่ปลอดภัยแก่ผู้บริโภคโทรแจ้งได้ที่ ศูนย์ สาม หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ ต่อ หนึ่ง ศูนย์ ห้า โดยทันที สนองแท่นสูงเนินผู้อำนวยการ ศูนย์ข่าวประจำจังหวัดลพบุรีรายงาน
น้ำจิ้มรสเด็ดมาที่ห้าบาทเชิญด้านนี้จัมโบ้นครปฐมน้ำจิ้มรสเด็ดมาที่ห้าบาทเชิญด้านนี้ค่ะ